เฮ้ย เดี๋ยวคนละเดียว เอ้า เก็บ ยายอาจเก็บ
มาเด้อ ไปเนี่ยเจ้า ไปสิตีพี่แตนนี่
เก็บเลย เก็บ
หยังวะ โอ้ย เก็บจะไหนมืออันนี้เบิดละ มือลูกเป็นไผ่
เอาเองนี่ต้องก่อน
มองผ่าน มองผ่าน
เอาให้ดอกนึง มันแดงจริงๆ
เอาแบ่งกันคนละดอกกับตาเพ็ง
เอา เก็บ เก็บ
เออ
เอาก็ได้
เออ เอาแบ่งคนละดอก เอา
เก็บ
อย่างเฮานี่แหละพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่งพุ่นครับ
อีหยัง พ้ออีกแล้ว ว้าย พ้ออีกแล้ว เปิดยายอาจ เปิด
บอกแล้วแหละ เราใส่เสียมเฮา
เสียมหมานนะ เขาได้เสียมหมาน สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศครับ นี่ก็พี่น้องเข้าโคกเข้าป่า พิกัดเฮาหม่องเก่าแล้วครับ บ้านหนองแวง เดินไปชมเป็นกำลังใจกับตาเพ็งกับยายอาจ สิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้ เห็ดออกมาหลายมื้อแล้ว ตาเพ็งเพิ่งมามื้อวานกับมื้อนี้ มามื้อเช้านี่ก็มาบ่ฮอดป่าซ้ำดอกพี่น้อง <laughs> มารถเสียกลางทางเร่งบ่ขึ้นเลยครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มาบ่ทันฮอดป่าก็หมานแล้วพี่น้อง <laughs> พอดีได้โทรหาบ่าวสุวิทย์ สาวกรรณิกามา มาฮับ พี่น้องรถใหญ่มาพอดีพี่น้อง ไปฮับพูน ขนาดเพิ่นมาฮอดป่าบ้านหนองแวงแล้ว กลับไปฮับตาเพ็งอยู่ป่าบ้านตากแดดพู้น ในหนทางครับ มาบ่ทันฮอดป่า ว่าพี่น้อง
เคลียร์เป็นเคลียร์เลยพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ก็เริ่มพ้อดอก แต่ดอกบานละ จุ่มเห็ดเผิ้งหวานดอกแรกของเฮามื้อนี้ครับ
ดอกงามๆเลยจ้ะ
เผิ้งคามพี่น้อง งามคือเก่าครับ
ดอกเดียวเนาะพี่น้อง
เหลือตาหมู่เพิ่นๆ
เหลือตาแท้
ขนาดที่เพิ่นพ่นเป็นแปลนเลย จุ่มงามครับ นี่แต่นี่หลายแต่เพิ่นมักในโพนเด้อพี่น้อง ที่ราบก็ออก แต่ในโพนเพิ่นก็ออกดีกว่าครับ ผึ้งหวาน
จูมสวยๆเลยจ้า
สามดอกงามๆ ครับ ลุ้นเบิ่งมื้อนี้เฮาสิได้พอแกงใหญ่บ่พี่น้อง <laughs> ออกจากบ้านมากัน บ่ทันฮอดป่าเห็ดซ้ำพี่น้อง รถเสีย เลยมาฮอดป่าสาย กลางทาง โทรหาบ่าวสวิต สาวกนิกา ให้ไปฮับมาพี่น้อง พอดีเพิ่นเอารถใหญ่มาป่าพอดี ให้เพิ่นไปฮับมา จั่งได้มาหา หมานบ่พี่น้อง ลุยกันเลยครับ สามสี่ดอก อยู่ใต้ใบตองขายาวคักเลยพี่น้อง เคลียร์ก็จั่งเห็นครับ
คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นดอกพี่น้อง ใบตองหลาย ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บาน หวานจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง ว่าครับ
โอ้ ดอกเดียวเนาะพี่น้อง
เห็นหมู่มันดอก ห้าหกดอกพี่น้อง มีสองครับ
ดอกงามแข็งๆ เลยจ้ะ
คู่แฝดสยาม เป็นตะโง่เองเด้อพี่น้อง ท้องยังสดอยู่ครับ ขาเพิ่นขึ้นลงใบไม้เพิ่นเลยโค้ง สองดอกงามๆ เลยครับ ดอกอยู่ในโพนครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆ เผิ้งคามครับ เผิ้งคามพี่น้อง บ่เห็นหมู่เลยมื้อนี้ เผิ้งหวานดอกหนึ่งพี่น้อง แนวเหลือง ท้องก็เหลืองครับ มีสองดอกครับ มื้อนี้อยากห่างแน่พี่น้อง ออกมาสองสามมื้อแล้ว แต่คนบ่ห่าง เห็ดเพิ่นอยากห่างครับ ขาลายดอกหนึ่งครับ ไปแกงหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิได้พอแกงใหญ่บ่น้อ คนก็หลาย เห็ดบ่หลายคือคน เห็ดเพิ่นก็เริ่มบานแล้วพี่น้อง บ่ทันได้ดอกจูมงามๆ อยู่มื้อนี้พี่น้อง ได้แต่เห็ดดอกบาน เห็ดเผิ้งสาดครับ ดอกแรกแหกหมานของป่าใหม่เฮาเด้อพี่น้อง ย้ายป่ามาโซนบ้านชะบาแล้วครับ ป่าที่สองของเฮามื้อนี้ ป่านั้นได้แกงหน่อยหนึ่งครับ พากันย้ายมาเบิ่งป่าทางพี้คือบ่ ทางพี้ก็หมู่เพิ่นเคลียร์คือกันครับ นี่ มาพ้อสองดอกแรกแหกหมานของเฮาป่าใหม่ครับ เห็ดผึ้งคาม
ดอกนี้งามแท้พี่น้อง โอ้ย
ไปลุ้นกับตาเพ็งกะญาติเบิ่งครับ มาป่าใหม่สิหมานบ่ ย้ายทำเลแล้วพี่น้อง สองจุ่มงามๆ ครับ ผึ้งคาม ใหญ่ๆ ขาใหญ่ ขาอวบๆ ครับ จุ่มงามๆ ครับ จุ่มงามๆ อวบๆ เลยพี่น้อง อุ้ย จุ่ม
พี่น้อง งามอวบอีหลี แม่น พี่น้อง มาอีกแล้ว
เห็ดเผิ้งบ่อือครับ
สองดอกพี่น้อง
ผลหวาน
มีปานมีเห็ดแบบนี้ก็มีเนาะ ปานนี้ นี่จะเห็นดอกเห็ด
ดอกเผิ้งหวาน
โอ้
สองดอก
สองดอก
ขึ้นมาดันต้นไม้พี่น้อง
นี่ นี่ นี่เท่าละ
เป็นดอกน้อยเพิ่นพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
นี่พี่น้อง <laughs> ดอกเห็ดได้ส่องหม้อหาดอกเห็ด <laughs> ยายอาจให้ละ ให้ละ ให้ละ เอานี่ยายอาจ ดอกเห็ดก็ได้เบิ่งหม้อหาพี่น้อง <laughs> ใหญ่คัก เก็บเอา เก็บเอา
เห็ดปวกบ่มีฮากเนี่ย
ภาษาเจย
หมานค่ะ หมาน สวัสดีค่ะ
มารอบบ่าย
เห็ดเผิ้งตองหลายกว่า
พากันออกมารอบบ่ายพี่น้อง แต่ตาเพ็งออกมาแต่เช้าแล้วล่ะ มาจนรถเสีย
อุ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง ตาเพ็ง โอ้ย เห็ดเน่า บ่ได้เห็ดเยอะอาจจะบ่พอเห็ดเน่า โอ้ย
ฮ้อนๆ พี่น้อง
ฮ้อน ฮ้อนหรือหนาว
ฮ้อน ฮ้อนจนหนาวแล้ววะ
เห็ด
เหงื่อมันไหลจนเปียก
เห็ดแถวบ้านก็เริ่มใส่คำว่าเล็มแล้วล่ะพี่น้อง
แม่นอีหลี ตาเพ็ง
ใส่คำว่าเล็มแล้วครับ
เล็มเลย
คือบ่ได้ คือบ่ได้เลยเหรอ ถือกะต่าเมือเฮือนซื่อๆ
แม่นครับ
ดีแล้ว
มีแต่สิพากันอ่านรวยหาเดินทางไกลแล้วพี่น้อง <laughs> ใกล้สิได้เดินสายแล้ว เห็ดแถวบ้านใช้คำว่าเล็มเหรอ
อันว่าเบิดก็ว่าเบิดซะ ตาเพ็ง
แม่น
เออ พอกระเทิน
<laughs> พอกระเทิน ถ้าฝนรอบใหม่เนาะครับ คันฝนบ่ตกมาแห้งเลยเด้นี่ พี่คนหมานอยู่ทางพี้พี่น้อง
ครับ
ไปป่าใดบ่เคยแพ้หมู่ดอกนี่ <laughs> คนหมาน
แม่นบ่ ย่างจนลอยเลย
ย่างจนละลอย
ลอย หมู่เขาก็ลอยคือกันแหละ <laughs> หมู่เขาก็ลอย แต่เพิ่นก็ได้เต็มตาพุ่น
ปาด หมานเนาะ
หมานหมาน
อุ้ย นี่คันนั้นมาหัวมือกับปีละปี
ที่ว่าให้
เฮ้ย เดี๋ยวคนละเดียว เอ้า เก็บยาดเก็บ
มาเด้อ ไปเนี่ยเจ้า ไปซิตี้พี่แจ๊คนี่
เก็บหมู เก็บ
หยังวะ โอ้ย เก็บจะไหนมืออันนี้เบิดละมือลูกเป็นไผ่
เอามีดลงก่อน
มองผ่าน มองผ่าน
หยังวะ เอาให้ดอกนึง มันแดงจึ่งๆ
เอาแบ่งกันคนละดอกกับตาเพ็ง
เอา เก็บ เก็บ
เออ
เอาก็ได้
เออ เอาแบ่งคนละดอก เอา
เก็บ
เอาแบ่ง
เนี่ย
เก็บมาเยอะอะ
เก็บคนละดอก ลงพร้อมกันเลย
เอาโลด เอานำกัน ไปพอแล้ว
สวัสดีครับ
บ่ บางหนึ่งนั่นเฮาสิย่างไปสวัสดีเขา เฮาบัดย่างไปพ้อเห็ด
บ่ เฮาพ้อไปแล้วจ้า
ลูกว่าบ่
ลูกหว่า
สองดอกงามๆ พี่น้อง
อีดอกนึง โอ้ แต่ดอกนี้
แตกดาวกระจายแล้วพี่น้อง
นี่แห้งแล้วพี่น้อง
ผมก็หาทางนั่นจักแม่นบ่แม่น
มีตุ๊กตาเด้อจ้ะนี่ อย่าตุดเอาเลยแหละ
เฮ็ดหยังพ่อวิทย์
อาจจะย่างมาหยังที่คุณเฮ็ด
พ่อวิทย์เฮ็ดหยัง คุบหนูนะ
คุบหนูยังไง
ตัวใหญ่บ่
นี่นะบ่ถือกระตาเห็ดมาสั่นมามุน
ตาย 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 ตาย
ได้แต่ตอนล้ม
นี่แหม เห็นเห็ดดอกนี่แหม
โอ้ยไป
น้องแกโทษโทษ พากันหาหกคนก็ป่าแตกหมดละ
มาเด้อคนเอ้ย
บ่าวทุนก็ตากริกาหมานแล้วครับ
งามๆ พี่น้อง
ฮักกันแพงกันครับพี่น้อง ได้หมานก่อนก็หาซอยกัน หาซอยผู้บ่ทันได้หมานครับ นี่แหละครับวิถียูทูบเบอร์ที่ดี อย่างเฮานี่แหละพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่งพุ่นครับ
อีหยัง พ้ออีกแล้ว ว้าย พ้ออีกแล้ว เปิดยายหัดเปิด
บอกแล้วแหละ เราใส่เสียมเฮา
เสียมหมานนะ เขาได้เสียมหมาน เขาสองดอกงามๆ ครับ สรุปผลงานของเฮาพี่น้อง ไหนมาป่าที่สองถือว่าหมานอยู่ครับ
หมานอยู่จ้าพี่น้อง พอกินพออยากอยู่
ป่าที่สองมาป่าบ้านชวาเด้อพี่น้อง ย้ายจากหนองแวงมา หมานได้พอแกงอยู่ครับ
ฝนไล่
นี่ก็ฝนไล่แล้ว
ฝนไล่พี่น้อง
พากันออกจากโคกมาแล้วครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการรับชม ช่องตาเพ็งสายเลาะมาตลอด เป็นกำลังใจตาเพ็งกระยามาตลอดครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม สวัสดีครับ
บ้านละพี่น้อง